แม่นเด็กก็ยัง
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับ คันนี้ก็มีปัญหาเรื่องสตาร์ทติดยากครับผม คันนี้ก็มีการทำเครื่องมาใหม่ๆเลยครับ ก็ประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับอ่าน่าจะทำเครื่องมาเพราะว่ามีรอยแกะรอยอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูกันว่ามันสตาร์ทยากแบบไหนนะครับผม ก็กำลังอัดก็ไม่ค่อยมีนะครับผม ตอนเช้าๆยิ่งสตาร์ทยากนะครับผม ครับกำลังอัดไม่มีน่าจะเกี่ยวกับพวกระบบวาล์วนะครับ น่าจะวาล์วไอเสีย อ่ารั่วนะครับผม ครับเบาไม่ค่อยได้นะครับผมสตาร์ทติดแล้วเบาดับนะครับ ต้องเบิ้ลเบิ้ลคันเร่งไว้นะครับ อ่าถ้าเบาแล้วก็มีอาการดับนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามา ถอดดูนะครับว่า อ่าระบบวาล์วมีปัญหาตัวไหนนะครับผม ก็จะได้ทำการ เปลี่ยนหรือทำว่าทำการบดนะครับผมเดี๋ยวเรามาถอดดูพร้อมๆกันนะครับ
กลับเลย
ครับถอดเครื่องยนต์ดูครับผม เออ
อย่างที่อายุ ที่ว่าแต่เจริญ คนเฮา คนคนคนมันก็ บางคนก็เทศสวน เออเนี่ยงานเขาลงมาบ่ได้กิน เดี๋ยวว่าครับ จบ เขาพ่อแก้มไว้บ่ได้ ที่ตายก็ตายทั้งตัวเนี่ยอะไร ทำลูกเนี่ยเนาะที่ตาย ได้ว่า ต่างมันน้ำกันเฮ็ดน้ำกันประมาณนั้นนะ การผู้ลงตลอด ลงตลอดมันก็ลดลงตลอดตัวเพิ่นเด็ก
ครับวาล์วตัวนี้ลูกสูบก็
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าหยังคนตาย
ทำมาใหม่ๆนะครับผม
แค่นั้น
ใส่สองร้อยห้าสิบ
ยัง
เดี๋ยวมาดูวาล์วนะครับผม น่าจะรั่วตรงเป็นวาล์วไอเสียนะครับผม
ความสนุกสนานม่วนซื่นคือกันแต่ว่ามัน อืม
เห็นไหมครับเขม่าจะมาเกาะตรงบริเวณขอบ
ดู
หน้าวาล์วนะครับทำให้ไม่ไม่มีแรงอัดแล้วก็สตาร์ทติดยากนะครับผม ครับเราก็มาทำความสะอาดแล้วก็บด ด้วยกากเพชรนะครับผม ทำความสะอาดรู ไอ้ท่อไอเสียด้วยนะครับเพราะว่า เขม่าพวกนี้ก็ ถ้าเราไม่เอาออกนะครับมันจะไปวิ่ง ดูดกลับเข้าไปหาหน้าวาล์วนะครับผมทำให้วาล์วรั่วได้ง่ายนะครับ โดยใช้หัวแยงนะครับผม ขัด ช่องไอเสียให้สะอาดนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับผม ก็ คราวนี้ก็เป็นขั้นตอนการประกอบนะครับผมแล้วก็ลองเครื่องนะครับ ขั้นตอนการประกอบก็ใช้เวลา พอสมควรนะครับผม ประมาณ สามสิบ ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ ใส่จานเราลิ้นนะครับผม ก็ไม่ต้องไปดูมาร์กยากนะครับเพราะว่าทำผมทำลูกสูบให้มันขึ้นสุดนะครับผม ดูแต่ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผม ขีดนะครับให้ตรงขนานกับไอ้เจ้า ตัว ฝาสูบนะครับผม เราจะมาตั้งมาร์กก่อนขันน็อตต่างๆนะครับผม พวกนี้ถ้าเราไม่ทำความสะอาดพวกคราบเขม่าในช่อง ไอเสียนะครับผมก็จะเกิดปัญหาเรื่อง เขม่าน่าจะตีกลับขึ้นมาหน้าวาล์วได้นะครับผม ก็ถ้าเราประกอบ ทำความสะอาดให้ดีนะครับผม เพื่อการใช้งานได้ยาวๆนะครับ คันนี้ก็คว้านมาประมาณเดือนนะครับผม ก็ต้องมารื้อรอบสองครับผม มันก็เสียเวลานะครับผม ประกอบเรียบร้อยครับผม ก็มาลองสตาร์ทเครื่อง test ดูว่า มันจะแจ๋วหรือเปล่านะครับ ครับเดี๋ยวกดดูกำลังอัดก่อนนะครับ
อาเจน
ครับ กำลังอัดมาแล้วนะครับ
ลองผสมผงกันเกลือ
ครับคราวนี้ก็เบาได้รอบเดินปกตินะครับผม
ได้ไปกินเขา
ไม่มีปัญหาครับผม การสตาร์ทกดด้วยมือไม่ลงแข็งโป๊ะแรงอัดได้เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
อันนี้ก็บ่แซ่บ